สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยพันธ์มุ่งมาไพลี
ดิฉันนางสาววิภาวดีทองบริบู
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัสิตาชูพุ่ม
รณ์
พวกเรา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วันนี้มาทดลองเกี่ยวกับเซลล์ไฟฟ้าเคมีประเภทเซลล์กัลวานิกกันนะคะ จากผลมะนาวค่ะ เชิญรับชมการทดลองได้เลยค่ะ นี้เราก็จะนำ ทองแดง และก็สังกะสี มาเสียบไว้ที่ผลมะนาวนะคะ ก็จะเสียบ แบบนี้ เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปลึกๆเลยนะคะ เสียบไปเลย ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็จะทำการเสียบ ทุกผลนะคะ เมื่อทำการเสียบ ทองแดงและสังกะสีไว้ที่ทุกผลแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ต่อไปเราจะทำการต่อสายไฟนะคะ แบบนี้เลย โดยเส้นสีดำจะต่อไว้ที่ สังกะสีนะคะ เหลือไว้แบบนี้เลยหนึ่งด้าน แล้วก็ต่อไปเส้นสีแดง แบบนี้ แล้วก็จะต่อไว้ที่ทองแดง จะ หนีบยากนิดนึงนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลย แล้วก็จะไปต่อที่ สังกะสีของอีกลูกหนึ่ง นี่ลูกที่สองนะคะ จะมาต่อที่สังกะสีของลูกที่สองและต่อไปก็จะต่อเส้น สีดำ ไว้ที่ ทองแดงของลูกที่สอง นี่ต่อไว้แบบนี้เลย แล้วก็จะไปต่อกับ สังกะสี ของลูกที่สาม ของลูกที่สามแบบนี้เลย และต่อไปก็จะต่อเส้นสีแดงกับทองแดงของลูกที่สามแล้วก็เหลือไว้ต่อกับ หลอดไฟอีกทีนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ต่อไปก็จะนำหลอดไฟเล็กๆที่มีขาสองขาแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็นี่หลอดไฟแบบนี้เลย ก็จะนำ สายไฟเส้นสีดำต่อกับ ขาของหลอดไฟด้านหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ เส้นสีแดงต่อกับขาของหลอดไฟอีกด้านหนึ่ง แบบนี้นี่ แล้วก็เห็นเพื่อนๆเห็นไฟติดไหม นี่ นั่นค่ะ ก็จะจับเวลา ประมาณ3 นาทีนะคะ ไปก็จะเป็นการจับเวลานะคะ ให้หลอดไฟติดอยู่ประมาณ3 นาที 1 2 3 แบบนี้นะคะ ให้หลอดไฟติดอยู่ ให้หลอดไฟติดอยู่ แล้วก็จับเวลา 3 นาที ผ่านไป 1 นาทีแล้วนะคะ นี่หลอดไฟก็ยังติดอยู่ นี่นะคะ สูเราโฟกัสหลอดไฟให้ดู เห็นไหม ผ่านไป 2 นาทีแล้วเหลือ 1 นาทีสุดท้ายนะคะ อีก 10 วิสุดท้าย โอเคค่ะ เมื่อครบ3 นาทีแล้วก็จะหยุดเวลา หลอดไฟก็ยังติดอยู่นะคะ นี่ เห็นไหมแล้วก็ปริมาณแสงก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ มีความเข้มขึ้น เห็นได้ชัดขึ้นนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนาน โอเคค่ะ เมื่อครบ3 นาทีแล้ว การทดลองของเราวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พวกเราจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ